พี่เดือนมาแล้วทุกคนพี่เดือนมาแล้ว
น้ำเพียบครับอดิศรก็เอามา
อ่าพี่เดือนสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีน้องเบียร์
เบทียังซอยมาล่ะ
นี่มีเครื่องปั่นไฟมาด้วยนะครับวันนี้นะครับ
โอเค
น้ำซื้อ
เอากระเป๋าเอาวางไว้รถเบียร์อะไรครับ
จ้าจ้าไว้ข้างนอกก็ได้ผมมีอย่างเดียว
นี่ครับ
มีแค่ทองคำยี่สิบอันนั้นสิ
โอ้ยเอาไว้ไหนมีตรงกระสอบ
มาเล่น
ที่สำคัญเจ็ดสิบตา
โกกี
นี่โกกิอ๋อ
โกกี เรียกทับโกกีกัน
นี่นี่อันนี้เอาสั้นนี้ดีกว่าย่านโกกิอันนั้นนะครับ
เนี่ยเพิ่นเจอไหมป่ะ
แม่นแล้วเพิ่น
เหี่ยวใส่
เนี่ยโอเค
สั่งป่าบัดเสียมาส่งมันนี่ดอกว่าจะไปทางไหนก่อน
อืม
เราให้
สวัสดีคนรักป้าเสือเด้อ สวัสดีป้าแต้วจ้า สวัสดีพี่ทันที สวัสดีพี่เดือนเพ็ญจ้า
ได้มาแล้วนะครับ
หันไปทางไหนสำรวจ
นั่นสิครับอ้าวประตูบ้านเครื่องเองครับผม
พี่เดินเข้ามานะครับ โอ้โหโอ้
มืออาชีพนะ
มืออาชีพมืออาชีพ
ขอบคุณที่รายจ้าแสดงได้เก่งทุกคนเลย เยี่ยมมาก
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีพี่ปรัชญาจ้า
แม่ตดแตกบอก
หืม
ตดแตก
พี่แถวนี้มีห้องน้ำไหมไม่มีห้องน้ำ
ไม่มีห้องน้ำบอก
อืมพี่เดินมาแล้วหน่อยโอ้
ฝากดู MV ด้วยนะคะ FC นะคะ ฝากดู MV ด้วยนะคะ ฝากดู MV ทุกคนด้วยนะคะปล่อยแล้วนะคะ MV นะคะนิยา FC บอกตดจริงจังมากอ่ะถือช่วยเร็วๆ
เหรอ อ้าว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 
บอต้องตามมา
อ้าวคุณพลาดแล้ว
เดี๋ยวมาแก้ตรงนี้เลยเร็วๆ
โอ
ระวังเหยียบน้ำเหยียบนั่นเด้อ
้
ไปเร็วๆ
โอ้โอ้โอ้เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว ไปแล้ว
สวัสดีพี่เบน
เดี๋ยวพี่เดก็มาแล้วนะครับ
สวัสดีดาวลูกไก่จ้า สวัสดีพี่ไลลินเดอร์
อืม ดูแล้วสงสารพี่เพชรวิ่งอุ้ม
สวัสดีพี่พิทยากร
นก
เพลงก็ไปกดมาแล้วเด้อขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีพี่การดา สวัสดีพี่ตุ้ยนครปฐมครับ สวัสดีพี่อรัญญาเด้อ ไปฟังเพลงมาแล้วขอบคุณครับ สวัสดีพี่ยุวดีจ้า สวัสดีพี่ปิ่น สวัสดีพี่ปัญญานีเด้อ
อื้อหือยากนะมองง่ายๆนะนี่
ยาก
ยาก
สวัสดีพี่มนทิลา สวัสดีพี่เรนูเด้อ มีแต่นักแสดงมืออาชีพ ดูดีให้ชมเด้อเก่ง
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ช่องพี่นัทเด้อนะครับ ตอนนี้เราก็ถอยเข้ามาแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม MV ให้กับพวกเราด้วยเด้อนะครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ
ใช่
ก็พวกเราตั้งใจนะครับ ตั้งใจทำให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ ตั้งใจมากๆเลยนะครับ ก็เอาถ้าการตอบรับดีนะครับ
สวัสดีพี่
ผมเราก็จะทำให้ดีกว่านี้แล้วก็จะ
พี่แอนจ้า สวัสดีพี่แพรวาเด้อ
มี The Series นะครับ
สวัสดีพี่มนทิลา
ฮอยฮักนะครับ ผม The Series ฮอยฮักนะฮะอ่า
สวัสดีพี่นวพรเด้อ
เป็นเรื่องราวเลย
สวัสดีพี่จริยาจ้า สวัสดีพี่จุสวัสดีสาวไล่จ้าปากไล่จ้าสวัสดีพี่นวลศรีเด้อ สวัสดีพี่อันดา
ขอให้ยอดปังๆนะบ่าวเบียร์เดี๋ยวค่ะ
ครับ
สวัสดีพี่สติเกม MV อยู่ช่องทางไหน
อืม โอเค
อยู่ในช่องของพี่บ่าวเบียร์พี่หนูนา
เรียบร้อย
แล้วก็ไทยอุดร แล้วก็พี่นัท Channel จ้า
โอเคทุกคนขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้การรับชมคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้กับบ่าวบีด้วยนะครับ สวัสดีครับ.